สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาลง หลักหน่วยบนนะครับ สามสูตร ซึ่งเป็นสูตรที่เดินต่อเนื่องกันมานะครับ แต่งวดที่ผ่านมานะครับเป็นสูตรระยะยาว หลักร้อยหลักสิบได้ลงไปแล้วเดี๋ยวเรา ลงหลักหน่วยแล้วก็จับชุดสามตัวตรงกันเลยนะครับ จะได้เป็นแนวทางไว้ นะครับก่อนอื่นก็ฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน หลักหน่วยบนนะหลักหน่วยบนนะ หน่วยบน หน่วยบนนี่ หน่วยบน งวดที่ผ่านมา สองสี่หกเจ็ด ได้เลขหกนะครับได้เก้าศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดได้เลขหกเป็นเลขหลักหน่วยนะครับ เดินต่อเป็นงวดที่แปดสิบสี่นะครับ วิธีการทำสูตรที่หนึ่งนะครับใช้หลักแสนสามครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้งหลักหน่วยสามครั้งหลักหน่วยท้ายสองตัวสองครั้งหลักร้อยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยหน้าที่สองสองครั้ง หลักหน่วยท้ายที่หนึ่งสามครั้งบวกสองค่าคงที่ หกบวกห้าได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกแปดได้ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกสี่ได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสองได้หกนะ หกบวกหนึ่งสองครั้งหกเจ็ดแปดแล้วก็บวกสองได้ศูนย์จากนั้นบวกหนึ่งไปสี่ครั้งศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ผลออกห้าเก้าสามได้สามเป็นเลขหลักสิบนะครับถัดมาออกห้าศูนย์สี่ได้สี่เอ๊ะถัดมา ได้สามเป็นเลขหลักหน่วยถัดมาออกห้าศูนย์สี่ได้สี่หลักหน่วยถัดมาห้าศูนย์สามได้สามหลักหน่วยนะครับ วันที่ผ่านมาได้เก้าศูนย์หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดก็คือได้หกเป็นเลขหลักหน่วยนะครับ ส่วนนี้ลงช่องมาหลายงวดแล้วนะ ต่อมาสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สอง สูตรนี้ก็ลงสามงวดแล้ว สองสามงวดแล้วสูตรนี้ สูตรที่สอง สูตรที่สองก็เดินต่อเนื่องมาสองสามงวดแล้วเหมือนกันนะครับ งวดที่ผ่านมานะฮะได้สามสี่ห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งได้เลขหกเป็นเลขหลักหน่วยนะ วิธีการทำนะครับใช้หลักหมื่นสี่ครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง หลักสิบหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยหน้าที่สองสองครั้งหลักร้อยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายที่สองสี่ครั้งบวกแปดเก้าคงที่ สี่กับเจ็ดได้หนึ่งหนึ่งกับสองได้สามสามกับหนึ่งได้สี่สี่กับสองได้หกหกกับสี่ได้ศูนย์สองกับสี่ได้หกหกกับแปดได้สี่นะครับ สี่บวกหนึ่งได้ห้าห้าบวกหนึ่งได้หกหกบวกหนึ่งได้เจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งได้แปดแปดบวกสามได้หนึ่งนะครับตัวนี้หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง เป็นเลขเจ็ดตัวนะครับผลออกศูนย์สี่หนึ่งได้เลขหนึ่งนะผลออกแปดหกเจ็ดได้เลขเจ็ดผลออกหกศูนย์หกได้เลขหกเป็นเลขหลักหน่วยหกหกสองได้สองหลักหน่วยนะครับ วันนี้ก็ได้หกเป็นเลขหลักหน่วยนะครับสามสี่ห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับ ต่อมาสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามสูตรนี้ก็ลงช่องมาหลายงวดแล้วเหมือนกันนะครับสูตรที่สามเนี่ย สูตรที่สาม ลงมาหลายงวด สูตรที่สามงวดที่ผ่านมา ได้เลขเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับได้เลขหกเป็นเลขหลักหน่วยนะ เลขหกเป็นเลขหลักหน่วย วิธีการทำนะครับสูตรที่สามใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้งหลักสิบหนึ่งครั้งหลักหน่วยสองครั้งหลักสิบท้ายสองตัวหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าที่สองสองครั้งหลักสิบหน้าที่สองสามครั้ง หลักหน่วยหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกเจ็ดค่าคงที่ สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกหกได้แปด แปดบวกเก้าได้เจ็ด เจ็ดกับศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดกับหกได้สาม สามกับแปดได้หนึ่ง หนึ่งกับห้าได้หก หกกับสี่ได้ศูนย์สองกับเจ็ดได้เก้า เก้ากับเจ็ดได้หก หกกับศูนย์ได้หก หกบวกเจ็ดได้สามนะครับ สามบวกหนึ่งเป็นของสองครั้งสาม สี่ ห้าบวกสองเป็นเจ็ด จากนั้นบวกหนึ่งเป็นสี่ครั้งแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับผลออกห้าเก้าสามได้สามหลักหน่วยนะ ห้าศูนย์สี่ได้สี่หลักหน่วยห้าศูนย์สามได้สามหลักหน่วยสามสามหกก็ได้หกนะครับ วันที่มาก็เก้าศูนย์หนึ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ด ก็ได้เลขหกนะส่วนนี้ก็ลงช่องหลายงวดแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทั้ง สามสูตรเลยนะครับ ว่าวันนี้ในชนเลขอะไร ผมจะใช้สูตรเก่านะครับผมจะไม่ลงสูตรใหม่นะครับ อ่า ผมยังใช้สูตรเก่านะไม่ยังไม่ลงสูตรใหม่เพราะว่า อ่า รู้สึกว่าทางเดินมันยังใช้ได้อยู่สามสูตรนี้ อ่านะครับ สูตรที่สองอันนี้สูตรนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วหลุดไปแล้วนะครับ ผลออก สอง สี่ หก ไม่มีเลขหกนะครับ สูตรที่หนึ่งมีเลขหก สูตรที่สามมีเลขหก แล้วก็สูตรที่สี่มีเลขหกนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นผมจะใช้สูตรนี้ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ คือสามสูตรนี้นะครับ หนึ่ง อ่าสอง สามนะครับ ก็คือสามสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรที่เดินต่อเนื่องกันมา อ่าในเมื่อสูตรนี้หลุดไปก็ให้หลุดไปก่อน ลองใช้สามสูตรนี้ครับที่เดินดีอยู่เราก็ใช้ก็ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เรามาจับชุดสามตัวตรงด้วยจะได้ อ่าทีเดียวเลย เนาะ อ่าเริ่มกันเลย เจ็ดบวกเก้าได้หก หกกับสองได้แปด แปดกับแปดได้หก หกกับสองได้แปด แปดกับหกได้สี่ สี่กับหกได้ศูนย์ แปดกับสี่ได้สอง สองบวกสองได้สี่นะครับ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า บวกหนึ่งได้ศูนย์ได้หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับ สี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสูตรนี้เป็นสูตรแปดตัว สูตรที่สองนะครับหกกับเก้าได้ห้า หกกับเก้าได้ห้า ห้าเก้าได้สี่ สี่กับหกได้ศูนย์ แปดกับเก้าได้เจ็ด เจ็ดกับหนึ่งได้แปด แปดกับสี่ได้สอง สองบวกแปดได้ศูนย์ สูตรนี้เจ็ดตัว ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ บวกสามตัวนี้เจ็ดแล้วก็แปด สูตรที่สาม เก้ากับสี่ได้สาม สามกับสองได้ห้า ห้ากับสี่ได้เก้า เก้ากับสองได้หนึ่ง หนึ่งกับเก้าได้ศูนย์ หกกับศูนย์ได้หก หกกับสองได้แปด แปดกับแปดได้หก หกกับเก้าได้ห้า ห้ากับแปดได้สาม สามกับสองได้ห้า ห้าบวกเจ็ดได้สองนะครับ สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แปดตัวนะครับ ทั้งสามสูตรนะครับ อ่าเลขสี่มีครบนะครับชนกันได้กี่ตัว สี่ ห้าไม่มีนะครับหก หกก็ไม่มีสูตรที่สองนะครับแปดมีนะ เก้าไม่มีสูตรที่สองนะครับ ศูนย์มีนะ หนึ่งหนึ่งไม่มีสูตรที่สาม สองมีนะครับ ชนกันสี่ตัวครับ หลักหน่วยบนชนกันสี่ตัวนะครับสองสาม อ่าชนกันที่ศูนย์สองสี่แปดนะ ไม่มากไม่น้อย อ่าศูนย์สองสี่แปดนะครับ เดี๋ยวเรามาจับชุดกันเลยนะครับหลักสิบที่ลงไปแล้วระยะยาวนะครับก็คือ อ่า เด่นที่ศูนย์หนึ่งแปดนะ อ่าใครไม่ดูก็ไปดูย้อนหลังได้เลยนะ อ่าตัวรองให้อยู่กับสองนะ กันไว้ อ่าหลักร้อยศูนย์หกเจ็ด สามตัวนะครับชนเด่น หลักร้อย ศูนย์หกเจ็ด เดี๋ยวเรามาจับชุดสามตัวตรง ศูนย์ อ่าศูนย์ศูนย์ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์แปดอ่ะนี่นะศูนย์ศูนย์ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์แปดนะครับอ่า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง สองตัวบนก่อนนะศูนย์สี่ ศูนย์แปด อ่าแล้วก็ ศูนย์ศูนย์สี่แปดอ่ะถูกแล้ว อ่า อ่าเดี๋ยวผมใส่หลักร้อยเลยนะครับ ก็คือหลักร้อยศูนย์หกเจ็ดนะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวมันจะไม่พอ หาเลขศูนย์ก่อนนะครับ หลักร้อยศูนย์หกเจ็ดนะครับ อ่า เข้าใจนะ อันนี้คือชุดเลขศูนย์นะครับ ถัดมาสองตัวบนนะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งแปดผมต้องเขียนบรรทัดเดียวกันละเดี๋ยวจะไม่พอ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งแปด ไม่พอแน่เลยเนี่ย หลักร้อยศูนย์หกเจ็ดนะครับ นี่คือชุดสามตัวตรงนะ ถ้าทุกสูตร ถ้าทุกสูตรเดินปกตินะครับ อันนี้ผมจะจับชุดสามตัวตรง มันสามารถตัด เลขเด่นบนและสิบหน่วยบนได้นะครับ อันนี้ผมจับให้เป็นไกด์ไลน์ไปเลย ศูนย์หกเจ็ดนะครับ ต่อมา อ่าต่อไปเลขแปดนะ แปดศูนย์แปดสองแปดสี่ แปดแปด แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดแปด แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดแปด แปดสี่ แปดแปด ศูนย์หกเจ็ด อ่านะ อ่ายังเหลือหกสองเป็นตัวรองนะครับหกสองเนี่ย พอดี ที่ไม่พอละ เอาประมาณนี้ก่อนก็แล้วกัน หกสองยังไม่ได้เขียนลงไปนะไหน อ่า อันนี้อันนี้เข้าใจนะคือศูนย์หกเจ็ดเนี่ยผมเอาไว้ข้างหน้าเลย เลขสองตัวบนอ่ะ ถ้าเลขเด่นออกตามนี้เขาก็เลขจะออกประมาณนี้ครับ ยังสามารถตัด สิบหน่วยได้นะครับ ตัวนี้สิบหน่วยบนนะครับตัวนี้สองตัวบนตรง ตำแหน่งสิบหน่วยนะครับตัวนี้ สองตัวบนตรง อยู่นี่นะ สองตัวบนตรงนะมันมีสิบสองชุดนะครับตัวตรงอ่ะมีแค่สิบสองชุดนะครับ อันนี้พอดีผมจับนั้นไป อันนี้ถ้าเกิดว่า สี่สี่สองแปดสี่สามสองสี่หกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สี่สี่เจ็ดยี่แปด สามสองสามสิบหกชุดนะครับสามสิบหกชุดตรง ยังยังไม่ได้ตัดอะไรนะ ก็ลองดูเวลาเราไปจับเลข ชุดของเรานะครับ เผื่อบางที เอาอันนี้ไปเทียบดูก็ได้นะ อ่าโอเคก็ประมาณนี้นะเป็นไกด์ไลน์ให้เฉยๆอ่าบางคนก็มีสูตรอ่ามีตัวเลขในใจอยู่แล้ว เทียบชนกับสูตรอื่นๆนะครับผมก็จับเป็น guideline ให้เฉยๆเผื่อบางคน จับไม่ได้จับไม่เป็นอะไรเงี้ย เลือกชอบชุดไหนก็ลองดูนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ